สวัสดีครับวันนี้ก็ ครับผมก็อยู่กับน้องๆทีมนักแสดงใหม่จากเอ่อละครซีรีส์วัยรุ่นเรื่อง Check It Check It Out วัยเราวัยฝันนะครับแนะนำตัวทีละคนเลยครับ
ครับ สวัสดีครับชอปเปอร์กานเนกนายนาประเสริฐครับผม
สวัสดีค่ะเบนซ์จุติพรกัดทิมค่ะ
สวัสดีครับ เฟ้นวงศกรศิลาเกตครับ
สวัสดีค่ะ นกสโรชินแมคอินไตค่ะ
สวัสดีครับ มาทัพเนศสนธานนท์ครับ
อีกทีลูกเร็วมากอะไรนะครับ
มาสครับ เด็กชายธเนศสนามวัฒนานนท์ครับ
ครับผมแล้วก็นี่พี่ใหญ่สุด
<laughs> ไม่ใหญ่สุดนะคะ สวัสดีค่ะฟลุกวชิรวิทย์จารุเรื่องพงศ์ค่ะ
ครับซึ่งก็ต่างคนต่างที่มาต่าง character เลยต้องมาดูเรื่องรายละเอียดบทกันนะครับเนาะน้องชอปเปอร์เอ่อแสดงเป็นใครครับ
ก็ในเรื่องจะรับบทเป็นชื่อแบบชื่อจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นชื่อชอปเปอร์นะครับ รับบทก็จะเป็นแบบ อ่าเหมือนว่าแบบเด็กช่างนิดนึงอะครับ สไตล์แบบเด็กช่างนิดนึงแล้วก็แบบเหมือนว่าจะมีน้องๆแบบในชมรมศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะไปเกี่ยวข้องก็คือเหมือนว่าแบบจะมีเกี่ยวกับแบบ part ที่ผมแบบไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งน้องเบนต่างจากคนอื่นเลยคือเป็น part ร้อง
อยู่ใน part ร้องค่ะก็ในเรื่องก็รับบทเป็นเบนนะคะก็แสดงเป็นเด็กมัธยมหกมัธยมที่หกปีที่หกค่ะก็เป็นวัยรุ่นใสๆค่ะก็จะชอบไปประกวดร้องเพลงตามที่ต่างๆค่ะ
ครับซึ่งเพิ่งผ่านมาไม่นานเนอะวัยม หก
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะสองปีค่ะ
ครับผมซึ่งในส่วนตัวแล้วความสามารถพิเศษก็คือเป็นการร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะร้องเพลง
ครับส่วนน้องเฟ้นเนาะนามสกุลศิลาเกตแนะนำตัวเต็มที่เลยลูก
ครับผมก็ เอ่อเฟ้นนะครับก็ในเรื่องนี้นะฮะก็แสดงเป็นชื่อเฟ้นเองครับแล้วก็เอ่อแสดงเป็นเด็กมหาลัยนะครับผมปีหนึ่งครับ ก็ชอบเกี่ยวกับการเต้นนะฮะครับผม
คือเป็นอะไรคุณสาธิยาครับ
เป็น คุณเอ่อคุณสาธิยานะฮะก็คือเป็นคุณป้าของเฟ้นเองครับผมก็เป็นคุณป้าที่สนิทกันครับ
ครับเราได้เรียนรู้การร้องเพลงมาบ้างไหม
มาบ้างครับเพราะว่าในวันรวมญาติอย่างเงี้ยฮะก็จะมีการฝึกซ้อมร้องเพลงในตระกูลด้วยอาจจะไม่เหมือนตระกูลอื่นนะที่แบบอาจจะกินเลี้ยงกันปกติแต่ว่าตระกูลของเฟ้นก็คือจะมีการฝึกซ้อมร้องร้องเพลงกันไปด้วยครับผมก็น่ารักดีครับชอบครับมีความมีความภาคภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนามสกุลศิลาเกตครับ
ครับแต่สำหรับซีรีส์นี่คือเน้นเรื่องเต้นเนาะ
เน้นเรื่องเต้นแล้วก็มีแอบเรื่องร้องด้วยครับ ครับผม
ส่วนน้องๆสโรชิน แม็กอินไตนะครับ
ค่ะค่ะสำหรับนกในเรื่องนกก็ชื่อนกค่ะ แล้วก็จะอยู่ใน part เต้นค่ะ จะเป็นคนที่ห้าวๆหน่อย แล้วก็ชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วค่ะ
ครับทราบว่าเป็นหลานพี่เบิร์ด
ใช่ค่ะ เป็นหลานสาวของปู่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตค่ะ
ครับผมและจะมี part ร้องด้วยไหมครับ
ถ้าจริงๆแล้วคือตัวหลักจะมี part ร้องอยู่แล้วค่ะ จะมีทั้งร้องทั้งเต้นเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ ใช่
ครับผม แล้วก็น้องเล็กสุดอายุเท่าไหร่ลูกน้องมาร์ช
สามครับ
สามเนาะ
ครับ
เต้นมากี่ปีแล้วครับ
เต้นมาเออประมาณปีกว่าฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นแนว B-boy หรืออะไรบ้างเอ่ย
เป็นฮิปฮอป B-boy ครับ locking ก็ได้ popping ก็ได้ครับ
ก็เหมือนพี่ๆเลยคือเป็นงานแสดงแรกเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นงานแสดงแรกครับ
และในบทเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูก
ก็เป็นนักเต้นฮะนักเต้นที่เต้น เต้นทั่วๆไปเนี่ยแหละฮะ
แต่ว่าแต่ว่าแบบว่าดูดูจากวัยแล้วเราจะดูโดดจากพี่ๆเขาเนาะแบบมันเป็นยังไงหรือยังเดี๋ยวต้องรอติดตามหรือว่ายังไง
ครับต้องรอติดตามดูครับ
ครับ
ครับผม
อ่าน้องใหม่สุดเลย น้องฟลุก เอ เอฟ นะครับผมคุ้นกับความเป็น เอ เอฟ ครับอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้ว
เรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่สาม ละครเรื่องที่สามค่ะก็ในเรื่องนี้รับบทชื่อตัวเองเหมือนกันแล้วก็ เล่นเป็นเหมือนรุ่นพี่ในชมรมเต้นแบบมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอเราก็จะร้ายๆหน่อยพอมีรุ่นน้องเข้ามาเราก็จะแบบไม่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการ battle กันแต่ว่าในเรื่องเนี้ยเราจะไม่ตบตีกันไม่ใช้กำลังเราจะ battle กันในเรื่องของการเต้นใช่
ครับแล้วจะมีแพรมๆเรื่องร้องเพลงบ้างไหม
จริงๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากลองนะเพราะว่าเราก็มาสายนี้อยู่แล้วชอบร้องเพลงชอบเต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับผมและผลงานอื่นๆนอกจากนี้ของใครมีอะไรอีกบ้างเอ่ย ยกมือได้ใคร
ก็เอ่อที่กำลังจะมีนะครับก็มีละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูนะครับทางช่องสามครับแล้วก็ จะมีเอ่อ ผมม้าหน้าเต๋อนะครับทาง พี พี ที วี เอช ดี ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าแล้วน้องเบนนะครับ
ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะที่จะฝากค่ะ Check It Out นะคะ วัยเราวัยฝันก็ฝากด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นอ่าละครเรื่องแรกของเบนเลยค่ะ
น้องเฟนครับ
เอาเป็นผลงานที่เพิ่งผ่านไปแล้วกันครับผม ก็มีเอ่อละครเรื่องศีลห้านะครับ ตอนเด็กเลี้ยงแกะครับ แสดงเป็นเอ่อเป็นพระเอกในตอนนั้นนะฮะ แล้วก็เอ่อเรื่องนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
น้องนกสโรชินครับ
ค่ะสำหรับของนกนะคะก็จะมีหนังผีค่ะ Seven Dream อาฆาตพยาบาทฆาตกรรมค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีถ่าย magazine ค่ะ Cast Magazine แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
หนูไม่มีใช่ไหมลูก โอเค ส่วนพี่ฟุกทวนนิดนึงผลงานสองเรื่องแรก
ผลงานก็เรื่องที่ผ่านมาครับก็เรื่อง The School โรงเรียนป่วนกวนนักเรียนแสบแล้วก็ซีรีส์ Thai Cute Girl เรื่องแพรพลอย เอ่อถ่ายทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่ on air ส่วน The School on air จบไปแล้วนะครับแล้วก็ผลงานต่อไปที่ที่ที่จะให้ติดตามก็มีละครเรื่องใหม่ทางช่อง เก้า ชื่อเรื่องว่า Part Time ครับจะ on air วันวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ปีต้นปีหน้าแล้วก็มี The School ซีซั่นสองแล้วก็ที่เร็วๆนี้วันที่ แปด นี้จะมีคอนเสิร์ตของ The School ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็มีคอนเสิร์ต Love Sick Actually Meet and Greet วันที่ สิบสอง ธันวาคมครับ
แฟนๆ จดไม่ทันก็ติดตาม follow ไอ จี แล้วกันนะครับ
ไอ จี F W L U Q E ครับ
ครับแล้วก็ ไอ จี มีไหมลูก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ไม่มี
ต้องหัดทำแล้วเนาะ
เดี๋ยวมีฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมีไอจีครับ
ของน้องนกครับ
ค่ะสำหรับ ไอ จี นกนะคะ สโรชินแม็กค่ะ S A R O C H I M N I N M C ค่ะ
F E N Z underscore W O N G S A K O R N ครับ
ยาวมาก
อ่า
เป็นนามสกุล
W W B E N Z J ค่ะ
ครับ
Chopper underscore C P นะครับ C H O P P R underscore C P ครับผม
ครับอยากให้ตัวแทนฝากสุดท้ายสักคนหนึ่งครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่แล้วก็ มีเรื่องเนี้ยเอ่อ Check It Out วัยเราวัยฝันมีความแบบน่าดูกว่าซีรีส์อื่นๆยังไงที่ตอนนี้ซีรีส์วัยรุ่นเยอะมากเลยใครใครดี
น้องๆเลยครับ
ยังไงเราก็ฝากฝากติดตามผลงานเรื่องนี้ของพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำกันมากค่ะ และเราก็เชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ได้มีแต่เกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างเดียวเหมือนซีรีส์เรื่องอื่นๆ แต่จะมีทั้งกีฬาทั้งเต้นทั้งร้องเป็นกิจกรรมที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะชอบกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ควรจะทำนะครับเอาเวลาที่แบบว่าติดเกมหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดสิ่งไม่ดีต่างๆของวัยรุ่นนะฮะเอาเวลาพวกนี้ครับผมมาเล่นกีฬามาเต้นมาร้องเพลงกันดีกว่าครับผมได้ทั้งอ่า
ความเพลิดเพลินความสนุกค่ะแล้วก็ผ่อนคลายได้ด้วยใช่
ถูกต้อง ครับผม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพร้อมกันกับซีรีส์วัยรุ่นเรื่อง
Check it out วัยเราวัยฝันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ